สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ตอนใหม่ของรายการทำอาหารของพวกเรา พบกับทีมผู้เข้าแข่งขันของพวกเรา แต่วันนี้จะไม่ใช่รายการอาหารธรรมดาปกติปกติ จงเริ่มเปิดฝาที่อยู่ข้างหน้าของพวกคุณได้เลย หนึ่งคนจะไม่ได้ยินและอีกหนึ่งคนจะมองไม่เห็น
เข้ากับฉันปะ
ฮะ
ฉันบอกว่าเข้ากับฉันไหม
อะไรนะ
เฮ้ย
เจ๋งเลยครั้งนี้เราต้องชนะแน่นอนเคนนี่ high five
เยี่ยมโอ้โหโทษที
โอ้ย อ่า และในตอนนี้รายการทำอาหารของพวกเรากำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ได้เวลาค้นหาว่า เมนูแรกของพวกเราจะเป็นอะไรกัน
มันคืออะไรน่ะคืออะไรฉันมองไม่เห็นอะไรเลย
เราต้องทำไข่กัน
เธอจะตะโกนทำไมเนี่ย
ฉันบอกว่าเราต้องทำไข่
อ๋อเข้าใจแล้ว
เฮ้นายจะบอกได้ยังว่าเราต้องทำอะไร เฮ้ย เออ เออ
ฉันรู้สึกว่าต้องชนะง่ายแน่ๆ
ร็อกซี่ร็อกซี่
ฮะ อะไรนะ
ขอไข่หน่อยเอาไข่มา
เธอต้องการอะไร
ไข่ไก่น่ะไข่ไก่
อ่าเข้าใจแล้ว เอ้านี่ไง
ไม่ไข่ไก่
อ่า ไก่ แป๊บหนึ่งนะ ฮะไง <laughs> ฮะ นี่ไง
พระเจ้าช่วยไม่ใช่แม่ไก่สิไข่ไก่น่ะ ลูกไก่ลูกไก่จิ๊บจิ๊บ
จะเอาไข่เหรอ น่าจะบอกตั้งแต่แรก
ในที่สุด
อ้าว
โอ้ <laughs> ทีนี้ก็ใส่นม นี่คือนมใช่ปะ
เออใช่
งั้นก็เอาตามนั้น
ทีนี้กลับบ้าน
เอ้ยรู้แล้วนะอย่าตะโกน ลุยกันเลย มือของฉันอยู่ในเครื่องปั่นใช่ปะ
อ๋อมือนายอยู่ในเครื่องปั่น
โถ่ว่าแล้วโอ้ย
เออนายเลิกไปหมดแล้วตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหน ตรงไหน
มาเปิดเครื่องกันดีกว่า อ่าเจ๋งใช่ไหมล่ะไฮไฟว์ เออ ทำไม
เฮ้ยนายอยู่ไหน
หยุด เดี๋ยวฉันทำเองดีกว่า
โอเคโอเคเธอจะตะโกนทำไมเนี่ย
ได้เวลาชิมอาหารกันแล้วเอาละมาเริ่มจากทีมเด็กหนุ่มน้อยกันเนื่องจากพวกเขาทำเสร็จเป็นทีมแรก
พวกเราเป็นผู้ชายต่างหาก
ไม่สำคัญหรอก อืมวิเศษมากๆและเนื้อสัมผัสก็ดีอีก เด็กหนุ่มน้อยทำได้ดีมาก
เราเป็นผู้ชาย
ตามใจเลนนี่
เฮ้ยผมชื่อเคนนี่
ไม่สำคัญหรอกแล้วต่อไปเราจะไปต่อที่ทีมของ สาวๆ
เออเออคุณฉันว่าคุณลืมเบคอนน่ะ
ใช่แล้วก็มะเขือเทศด้วย
เชฟมืออาชีพตัวจริงจะชิมแค่คำเดียวเพื่อให้เข้าใจกับคุณภาพของอาหารจานนี้อืม อืมไม่เลวแต่ยังขาดอะไรไปบางอย่าง
อ่ะฮะก็อย่างมะเขือเทศนะ
และเบคอนด้วยอ่ะ
และ ผู้ชนะก็คือ ทีมหนุ่มน้อย
เราเป็นผู้ชายต่างหากฉันจะสั่งสอนเขาไปสิฉันจะสั่งสอนเขา
ปิดกล้องเดี๋ยวนี้
อ่า
เครื่องกำลังร้อนได้เวลาเริ่มทำอาหารข้อที่สองแล้ว โอ้โห นายเจาะรูผ่านท่าปิดตาเหรอ นายไม่ใช่เคนนี่ นายคืออัจฉริยะ
ชูเงียบๆเดี๋ยวคนอื่นก็ได้ยินหรอก เอาล่ะรอบนี้เราจะทำเค้กสายรุ้งส่งชั้นเค้กสายรุ้งมาให้ฉัน
อะไรนะ
ชั้นเค้ก
อ่า
ส่งมา ขอบคุณ แน่นอนว่าเราจะขาดครีมไม่ได้
<laughs>
<laughs>
ตอนนี้ฉันยังได้ไม้พายน่ะ
อะไรนะ
ไม้พายเออพอละฉันเบื่อเรื่องนี้เต็มทนแล้วไม้พาย
ล็อกซี่ใส่หูฟังเดี๋ยวนี้ เธอกำลังทำผิดกฎของ challenge นี้
ขอโทษนะคะ
เอาล่ะหนุ่มๆ แปลกจัง ทำไมเขาถึงทำได้ดีกันขนาดนี้ล่ะเนี่ยสำหรับคนที่มองไม่เห็น
อีธาน อีธานนั่นนายเหรอฉันมองไม่เห็นอะไรเลย
นายมองไม่เห็นจริงๆหรอ แล้วนี่มันคืออะไร อืม
โอ้ยตาฉันตาฉันมองไม่เห็นอะไรเลยเอ้ยโอ้ย
สมควรโดน
อ้า อ้า
เคนนี่นะโอเคไหม
ไม่ฉันไม่โอเคก็ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย
ฉันถามว่านายโอเคไหม
อะไรเอ้ยนายหูหนวกดิเรายังเหลือขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวฉันจะทำเอง อ่า อ่าอ่า <laughs> ไงออกมาสุดยอดใช่ป่ะ อะไร เทหกใช่ป่ะ
เอาล่ะทุกคนถึงเวลาชิมกันแล้ว ในครั้งนี้เรามาเริ่มกันที่ทีมสาวๆกันก่อน อืมน่าสนใจด้านนอกเป็นสีรุ้งด้านในก็เป็นสีรุ้ง อืมอืม อืมเหมือนกับว่าฉันเพิ่งกินสายรุ้งเข้าไปเลย ทำได้ดีมากสาวๆ แล้วฝั่งของพวกเราล่ะ เด เอิ่ม โอ้พวกผู้ชาย
อืม
อืม อืม พวกนายเก่งมากฉันคิดว่าทีมของพวกนายชนะแน่นอน
อะไรนะจริงเหรอ
อะไรนะจริงเหรอ แน่นอนไม่จริงผู้ชนะคือทีมผู้หญิง
โอ้
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Lady กับ Gentleman ในที่สุดก็ถึงเวลารอบสุดท้าย พร้อมกันหรือยัง
พร้อม
เขาพูดว่าอะไรนะ
ฮะ
แล้วฝั่งนี้ล่ะพร้อมไหม งั้นมาเริ่มกันเลย และเมนูต่อไปของพวกเราก็คือ
โอ้ย เมื่อกี้อะไรน่ะ
โอ้
โอ้ย
โอ้
ใครเป็นคนทำ
เมื่อกี้ฉันปาโดนไหม
เธอปาโดนจังๆเอ้ย
โอ้ งา
โอเค ใจเย็นๆวางวัตถุดิบลงบนโต๊ะก่อนสูดหายใจเข้าลึกๆใจเย็นๆ
สงคราม
สองครั บ
สงคราม
สงคราม
เอ้ยเอ้ยอ่าอ่าเอ้ยเอ้ย
เฮ้เฮ้ เฮ้
เอ้ย
เฮ้
เอ้ยอ่าเอ้ย
เฮ้ หยุดนะ
เอ้ย
ทุกคนหยุดนะ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เออ
อีธาน อีธานปกป้องฉันด้วย
เออ อะไรนะ
ฉันต้องการเวลาหน่อย
เออเออเออ
ฉันโดนโดนไหม โดนหรือเปล่าน่ะ
ฮะฮะ
เคนนี่ ฉันต้านออกไปไม่ไหวแล้วเคนนี่
เกือบเกือบจะเสร็จแล้วเอ้ย เออเออเออใช้ได้เลย
หยุดเดี๋ยวนี้ นี่มัน บ้ากันไปใหญ่แล้ว หยุด แค่นี้ แค่นี้
เฮ้อเฮ้ออีธานนายเป็นไรไป
อ้า
ไม่นะอีธาน ไม่
เอาละพอได้แล้ว
เอาล่ะพอได้แล้ว
และ ฉันเข้าใจถูกต้องแล้วใช่ไหมว่าไม่มีใครชนะเพราะพวกคุณเป็นคนเริ่มการต่อสู้ ซึ่งมันก็หมายความว่ามันจะไม่มีรางวัลอะไรทั้งสิ้น
เดี๋ยวก่อน <laughs> จริงๆแล้วเรามีพิซซ่า
มันคืออะไรน่ะ
พวกนั้นทำพิซซ่าเสร็จแล้ว
ตั้งแต่เมื่อไหร่นายไปทำตอนไหน
ทั้งหมดนี้ ต้องขอบคุณนาย
ทุกอย่างไม่เสียเปล่า เอองั้นฉันขอชิมพิซซ่าของนายได้ไหม
แน่นอนครับเชฟลองเลย
ฉันทึ่งมาก ที่พวกนายทำพิซซ่าได้ภายใต้สถานการณ์ที่ตึงเครียดแบบนี้และฉันยิ่งทึ่งไปอีกที่มันอร่อยมากๆและผู้ชนะก็คือทีมหนุ่มน้อย เย้ เย้
เย้
เย้
เรารวยแล้ว เย้
และนี่คือรายการทำอาหารที่ผู้เข้าแข่งขันของเราต้องเจอแต่เรื่องประหลาดประหลาดกดติดตามและกดไลค์แล้วพวกเราก็จะรอคุณในตอนต่อไป